สมัยก่อนคนแรกก็คือรุ่นเดียวกับผมนี่แหละ ชื่อพี่วุฒิเป็นเด็กโครงการก๊อฟน่าจะก๊อฟคนแรกนะแล้วแต่ก่อนเบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3จะเข้ามาจุฬาเราก็ได้เหรียญทองเหรียญทองตลอดอะแต่มาช่วงหลังๆเราเข้าใจว่าเด็กทั้งเรียนหนักซ้อมเพราะมันต้องซ้อมหนัก นั้นมันก็จะ drop ลงแต่สำหรับชุดนี้ที่เห็นนี่นะผมว่าเขาเก่งขึ้นนะดูจากฝีมือน่าจะใกล้เคียงกับรุ่นพี่แต่ก่อนแต่เนื่องจากว่าดีกรีเขารุ่นพี่แต่ก่อนมัน backup เป็นทีมชาติไงอยู่ชุดปัจจุบันมันก็จะแข็งแกร่งเพราะมีการฝึกซ้อมตลอดแต่รุ่นปัจจุบันเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ในโครงการเท่าไหร่แต่เพียงว่าเขาก็ยังฝึกซ้อมอยู่บวกกับทักษะโดยส่วนตัวตีไกลทั้งนั้นเขาเก่งผมว่าเขาเก่งนะแมตช์ U League จริงๆเด็กพูดถึงกันตลอดนะแม้แต่อาจารย์ที่ปรึกษาก็พูดถึงผมว่าเป็นอะไรดีถ้าเราสามารถคงไว้ตลอดได้แล้วก็ส่งเสริมเด็กได้ทั้งปี